อะฮัมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวออสตูด แล้ววันนี้เรามาพบกับรายการไก่ solo ดัน โอ้ย ผมมารอตั้งแต่เช้าแล้ว ยังไม่เปิดอีกแล้วเนี่ยเหลืออีก10 นาทีฮะ และรอบนี้เราจะใช้เป็นฝั่งของทางโรเจอร์ เพราะว่าดันน่าจะเป็นธาตุพืชนะครับผม ก็ตึง แน่นอน damage 2 เท่า
5 minutes later.
เฮ้ย เราก็ยืนจนไข่เปื่อยมาทั้งหมด10 นาทีแล้ว และตัวดันก็ได้เปิดตัว ผมก็เลยทำการเอาอูริวออกแล้วก็ใส่ตัวเพิ่ม buff ระยะไปไหนวะ นี่นะฮะ <laughs> ก็ตึง ผมก็ใส่ตัวเพิ่ม buff ระยะไป แต่ที่แน่ๆเลย ถ้าโดนระยะทั้ง map แล้วก็จะเป็นอะไรที่ตึงโคตรเกิดผมก็เลยทำการเปลี่ยน op นิดหน่อย ให้กับทางฝั่งของเลเจอร์ กับฝั่งของก่อนห้ามอยาว เอาละครับ ตึงแน่นอนฮะ แล้วมาเจอกันในด่าน เฮ้ย ในด่านนะครับน้องๆ ตัดข้ามว้าแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแม่งนานเกินปุยมุย
ด็อกบักช็อปร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆ อีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดๆและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และบริการ rate 10
เออใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать себе.
และแล้วเราก็ตัดเข้ามาในด่าน หลายคนก็ต้องรู้อยู่ดีนะครับว่า ในการ solo ด่านแบบนี้ เราจะสามารถได้ตัวละครได้อย่าง100%ใช่แล้ว
และเราก็รู้ได้เลยครับว่ามันจะได้ตัวอะไรบ้างนะฮะ
นี่ก็คือ damage หลักทั้งสองตัวละคร
ผมจะเอากรวางไว้ตรงกลางนี้ก็พร้อมกับ buff ระยะนะฮะ
ทำให้กับโดนทั้ง map กันเลยทีเดียวฮะ แบบตึง
กดคูณ2ไปเลยในช่วงแรกนะครับ จะเป็นอะไรที่ตึงจัดๆและเราก็สามารถปั๊มเงินได้อย่างชิวๆกันเลยทีเดียว
ๆ เพราะว่าตัวละครที่เดินออกมานั้น
มันเป็นธาตุพืชครับผม แพ้ทางทางฝั่งของธาตุไฟของโรเจอร์เน้นๆเลยฮะ โอ้โห สบายแล้วงานเนี่ย
ผมก็เลยทำการใช้โรเจอร์ ตีแบบเน้นๆครับ ผมว่าตัวละครพวกนี้จะโดน damage ของโรเจอร์2เท่านั่นเอง
ว้าว ตึงจัดๆเลยครับลูกพี่
ผมก็เลยทำการที่จะวางตัวเงิน แล้วก็ปั๊มตัวเงินในช่วงนี้ไป แบบตึงๆ
ใช่ครับ ผมต้องทำการปั๊มตัวเงินไปก่อนฮะ
พอทำการโรเจอร์วางต้นเกมแล้ว มันจะเป็นอะไรที่สบายจัด
แล้วก็ปั๊มตัวเงินไปเรื่อยๆเลย
และในช่วงที่wave ต้นๆนะครับ ให้ทำการอัพโรเจอร์แค่ 3 ขั้นนะฮะ เพราะว่าแอร์จะไม่ออกมาแอร์น่าจะมาช่วงท้ายๆเลยนะครับ จากที่ลองลงอ่ะนะ
ใช่แอร์จะมาช่วงท้ายๆเลย ผมก็เลยทำการที่จะ buff ตัวเงินไปก่อนนะครับ buff ตัวเงินเลยแล้วปั๊มฟาร์มเงินนะฮะ ไปก่อนนะครับผม แล้วเราก็จะลงกรตัน1ตัวแล้วก็โรเจอร์1ตัวนะฮะแล้วก็ buff ต่างๆนานาแบบตึงๆครับ
5 minutes later.
และแล้วเราก็ตัดมาในช่วง wave ที่ 13 ครับ ตอนนี้ผมขายโรเจอร์ด้านหน้าทิ้งไปแล้ว แล้วก็ทำการวางข้างในนี้ครับ เป็นไง ตาตะลึงปะละเนี่ยฮะ ผมจะทำการวางโรเจอร์ข้างในนี้1ตัว และทำการ buff และก็ buff ระยะ แค่วางแค่นี้ unit ก็ตันแล้วเชื่อไหมนั้นๆ นะฮะ ผมจะวางกรได้อีก1ตัว แล้วก็วางอะไรไม่ได้อีกแล้ว เพราะ unit มันตันอะครับ ผมก็เลยทำการเชื่อ up ก่อนตัวนี้ให้ตัน เนี่ยตันละเป็นไง buff ระยะโชว์ไปเลยครับ และนี่คือ damage กรที่ทำได้ทั้งแบบตาตะลึง เทศเจี้ยผมเลยทำการ buff ไปครับ ถ้ากรโดน buff แล้ว damage กรจะอยู่ที่3.4 ล้าน และถ้าต่อยไปหมัดเดียวแล้วก็ หายแผงเลย ไอ้เจี๊ยตึง แล้วผมก็ทำการที่จะ up โรเจอร์ไปประมาณ120,500ให้125,000นี่หว่า125,000โรเจอร์ก็จะโคตรแรง ถ้าโดน buff damage จะอยู่ที่900,000ครับ เกือบล้านนะครับน้องๆ ตึงเกิน แล้วเลยทำการที่จะ หาตัวเงินใน wave ที่ 15 ขายมาม่าทิ้งไป เอ้ย ขาดเงินอีกแค่นิดๆหน่อยๆ ตอนนี้ผมสามารถวางตัวละครได้เพิ่มอีก1ตัว และ unit ผมก็ตันแล้ว นี่ buff ไปก่อนครับ buff ไฟอย่างวะเนี่ย ปิง แล้วก็ป่อง แล้วก็ โอ้ยตอนนี้ติดฮามอยยาว buff ไม่ได้ <laughs> รออีกแป๊บหนึ่งนะฮะ ตรงนี้จ้วก buff ได้แล้ว และตอนนี้โรเจอร์ของผม เมื่อรอตัวเงินอีกนิดเดียว ทับได้แล้ว ตอนนี้ถ้าไม่ถ้า buff ไปแล้วเนี่ยจะเมท400,000นะครับ เดี๋ยวรอไปก่อนนะฮะ ตอนนี้กรอมอยาวกำลังปล่อยหมัด เพื่อการลงทางฝั่งของตัว buff ระยะอีก1ตัวครับ แล้วก็ unit ก็ตันแล้วแหละ นี่ buff ไปเลยฮะ ตึงๆปริง ตอนนี้ damage โรเจอร์ ก็น่าจะ900,000แล้ว และนี่คือทีเด็ดสำคัญครับ buff ระยะของเรา นี่ buff ไปเลยฮะ นี่มาดูเลยครับผมว่ามันวางไม่ได้แล้วฮะ unit ตันครับ <laughs> ได้แค่นี้จริง และนี่ damage กรฮามอยยาว3,400,000แล้วก็ใส่หน้า ป้ามตายยกแผงกันเลยทีเดียว ตึงเกิน และทางฝั่งของโรเจอร์ครับ ก็ตึงเหมือนกันฮะ ในการตีแบบติดเลือดแตกเม็ดไหลลินแบบ กระจายน้ำเป็นเม็ดพริกกันเลยทีเดียว เนี่ย damage พื้นฐานประมาณ1.5 ล้านฮะ เฮ้ย1.5 ล้านอะไร1.1 ล้านนะครับแบบตึงๆเลยฮะ ตัวละครที่อัพถูกและ damage แรงขนาดนี้ มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดจัดๆนะครับเดินออกมาแล้วเลือดบอสจะมีทั้งหมด32 ล้าน บอกคำเดียวตายในช่วงพริบตาครับ พริบตาแล้วยังไม่ตายเลยครับพี่ เชียได้ก็ตึงเกินนะถ้าตายในช่วงพริบตาขนาดนั้นนะครับ
ผมก็เลยทำการที่จะ บวก buff ไป เอ้ยเนี่ยตึงแน่นอน
<laughs> buff หายปุ๊บก็ buff ต่อ
ปิง แล้วก็บุง buff ไปแบบนี้ แล้วก็ buff ระยะเสริมเข้าไปอีกหนึ่งที ตอนนี้ damage 700,000ครับเพราะว่าเมื่อกี้ buff หลุด แต่ก็ไม่เป็นไรครับ 700,000ก็แรงอยู่ ตอนนี้เหลือเลือด3 ล้านแล้วฮะทางฝั่งของมอสฝั่งนี้ ตายแน่ๆเลย และฝั่งนี้แล้วก็ 280,000เฮ้ย2,800,000ในการชาร์จหมัดแล้วก็ทุบเบ้าหน้าไปเปิ้ม และรอบนี้นะครับโดน buff เต็มแน่ถ้า buff หายไป เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย buff ผิดไปนิดเดียวเท่านั้น
เฮ้ยแต่7 ล้านเลยเนี่ยตึงเกิน
ผมก็เลยทำการ buff ไปต่อ ปริง และรอบนี้ครับโรเจอร์จะเป็นอะไรที่แรงมาก แต่ก็ buff ระยะเสริมไปครับปริง ตอนนี้3 ล้าน 4เหมือนเดิมฮะ เหลือ9 ล้านแล้วเหรอโอ้โห ตายอย่างรวดเร็วและว่องไวสุดๆบอกคำเดียวว่าตึงจะจัดครับ damage 2ตัวนี้เป็นอะไรที่ตึงมากๆจนไม่ต้องหาเพิ่มแล้ว เพราะว่ามันตึงเกินไปและก็ตึงเกินปุยมุย
ตายหมดแล้วพี่เอ้ยไอ้เชี่ยจบแล้ว
และจังหวะนี้แหละครับตัวละครที่ออกมาในด่านนี้แบบ 100% นั่นก็คือ พ่อหนุ่มน้อยจักรยาน
อามาทำเจี้ยอะไรเนี่ย ดันใหม่ตัวเก่าชิบหาย
What the fuck?